เอาเลยค่ะป้าแตนลุงพลกำลังส่ง แขกนะคะ
ตอนนั้นน่าจะเป็นหนองถ่าน
ตอนนั้นชุดขาวล้วนครับหมวกก็ล้วน
ค่ะ
ไม่มันหล่น
ฝากแล้วหล่นจากรถ
อ๋ออยู่รุ่นนั้นเลยเหรอ ที่ชุดขาวอ่ะสมัยก่อนโอ้นานมากเลยนะ
เวล
25 ปีแล้วเห็นชุดขาวเลย20 กว่าปีที่แล้วนั่นน่ะ เพราะตอนนี้
ลุงพล
ก่อน
Uncle พลค่ะ
26 ตอนนี้ก็46 20 ปีแล้ว
นี่เนี่ย
ตามลงครับจะได้ยิน
Goodbye, thank you. See you again next time.
Good luck, good luck.
เก็บค่าเครื่องบินก่อน
คุณตามาคุณตามา คุณตาไม่ทัน
ร้อยนะครับอ้าว493นะครับสุดท้าย
ไปแล้วว่าจะไปเที่ยวต่อนะคะ ไปเที่ยวต่อนครพนม โอ้บ้านเพื่อนอยู่บ้านนอน
มีอะไรต้องขนขึ้นบ้างป้า ป้ามีอะไรขนขึ้น โอเค
ขายบ้าน ก็รวย
น่าจะรวยครับ
เท่าไหร่ขายหมด
ขายหมดเลยใช่อันนี้ ว่าใส่ทองน่าจะ20 บาท
อันนี้คือรถไหน อันนี้คือรถไหน โอเค
ลุงกับป้าก็ได้ส่ง แขกกลับบ้านแล้วนะคะ FC จากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ส่งเรียบร้อยแล้ว
เขามาเอาช็อต
กลับบ้านแล้วนะคะ
ทำอะไรกันเขาทำอะไรกัน
รู้ทาง รู้ทาง
กันนี่ยังกันนี่ยังกัน
ลุงรู้ทันในโพธิ
ได้เห็นไหมมาแล้ว
มาแล้วนะคะมาแล้ว
สเปรย์แอลกอฮอล์
สเปรย์มาแล้วค่ะ
เขาก็เลยเป็นอย่างนั้นไง
อุ้ยน่ารักจังเลยอะสเปรย์แอลกอฮอล์
เขาทำอะไรกัน
รักลุงมาก
น่ารักมาก
แล้วกลับมา
มือ
สีเสนาพ่อ กล้องนี้แล้ววิ่ง เรา ดูแล้วลุ้นไปด้วยอ่ะ กลัวรถลง
นั่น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 
ตรงนี้
ค่านานๆเป็นพิเศษนะ
โอ้โหดู
ลงไปอาบน้ำลงไปอาบน้
ดูคุณนาที
ไปเดี๋ยวเราไปทำบุญด้วยกันไปคุณเวอร์
มาทำบุญด้วยกันนะคะ
ไปทำบุญด้วยกันตรงนี้เองบ้านมะนาว
ค่ะไปค่ะ
บ้านมะนาวนี่เอง
บ้านบักนาว
บ้านบักนาว
ไป
บ้านห้วยเบือกบ้านห้วยเบือก
ค่ะไปด้วยกันค่ะ FC ไปทำบุญด้วยกัน
ตอนนี้ก็ FC ก็ได้กลับแล้วเหลือแต่จะไปทำบุญกันนะคะ ไปทำบุญที่โรงเรียนบ้านมะนาว
บ้านห้วยเบือก
บ้านห้วยเบื่อ
ค่ะบ้านห้วยเบือกค่ะ
มองมันก็มันอินเทอร์เน็ตก็บ่ค่อยดีดอกหมุนติ้วติ้วอยู่
เลี้ยวซ้าย
ลงเขาหนึ่ง
เลยตรงอะไรนะ
บ้านกกตุม
แก่งกอกนะ
เลยค่ะ
เลย
ไปไกลเลย
ไปกกตูมแล้วก็กกตูมก็ถึงมะนาวมะนาวแล้วก็ยังเข้าไปอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ
แล้วก็มะกรูด
อ๋อมะนาวแล้วก็ห้วยเบือกค่ะมะกรูดก็เข้าไปอีกค่ะ
ประมาณกิโล30โลได้ไหม
ถึงค่ะ
ประมาณ30โล
ค่ะเพราะว่าบ้านกันดารมากค่ะ
นายไปได้
ไป
ผมจะได้คำนวณดูน้ำมัน
อ๋อ แต่ขาไปนะอาจจะถึงในนะแต่ขากลับคงต้องได้นอนค่ะ
นี่นะคะคุณนาทีก็ชวนยูทูบเบอร์ไปทำบุญด้วยกันนะคะ เป็น ครบรอบวันเกิดน้องบ่าวนุ กับน้องน้ำมนต์ด้วยกันนะคะหนุนเจ้าของ birthday อยู่ทางโน้น อาบน้ำแต่งตัวใส่เสื้อลายแล้วเจ้าของ birthday นะคะ Happy birthday บ่าวนุเด้อ
ขอให้ได้รับลูกเร็วๆแสนหรือยัง
คนนี้เจ้าของวันเกิด เสียงประตู เด็กๆขึ้นรถแล้วค่ะ
ระวังเค้กเด้อระวังเด้อ
เพราะเด็กน้อยจะขึ้นเต็มแล้วเราขึ้นไปได้แล้ว
ทำพี่ดีอ่ะ
ก็ไปคันอื่นที
เดี๋ยวนู่นนู่น นู่นเอาเค้กไว้แล้วแม่เนี่ยเล็กหน่อยอะไร มันสีเล็กกว่า
รถอันนี้ได้จะคนละเต็มบอก
ถือเค้กไว้ถือเค้ก
เต็มแล้วเต็มแล้ว
ไปคันอื่น
เค้กมา ไม่ใส่ละ
เล็กหน่อยเลยกัน
ไปเลยไปเลยเพราะว่า
ได้ยกเราขึ้นหนาแล้ว